โอ้โห อะไรกันเนี่ย คึกคักคึกคัก หัวหน้าแก๊งนะครับเนี่ย เขาเชี่ยวชาญ
อ๋อ
สวนหลวงพระรามเก้าคุณแหลมมาตื่นตีสามแต่เพิ่งมาถึงเนี่ยครับ
คนใกล้บ้านคนใกล้บ้าน
<laughs> เดี๋ยวเจอกันครับสิบกิโล
อยู่นู่นอยู่นู่นครับอยู่นู่น
เขาบอกว่าเขาบอกว่ากีฬาวิ่งเป็นกีฬาสมถะขอโทษหมวกพันสี่ รองเท้าแปดพัน สายเสยรัดครบ ร้อยห้าสิบ ครบครบไอ้อ้วนขาดมึงคนเดียวสาวจากอุบลขาดอีกสาวหนึ่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อย พร้อมเพรียง เอาละเอาละ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู วิ่งเก่งมากนะ
วิ่งเก่งกว่าแปดกิโลเนี่ยโอ้โห
นะ ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวมาเจอกับ น้องคนงามนี่เมเม็ดจัดเต็ม จริงๆต้องใส่เกียร์นะ
ค่ะไม่เต็มเท่าไหร่ค่ะ
กราบขอบพระคุณครับ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานชัยโย
โย
ชัยโย ชัยโย
เอาอีกเพลงอีกเพลงครับอีกเพลงครับ
ร่วมกันร้องเพลงสดุดีมหาราชานะครับ
นี่นี่นี่ ยุคยุคนี้เราต้องสีม่วงครับยกเว้นอีกสองตัวนะครับมันมาผิดคาดเขา เอาผู้แหลมด้วย <laughs> ใส่ชุดลูกเสือ
เฮียยงครับเฮียยงครับขออุปกรณ์ปล่อยตัวด้วยนะครับเฮียยงครับ
อ้าว
ยกมือด้วยครับยกมือด้วยครับ
ผมขอเคลียร์นะครับบริเวณด้านหน้า
ขอเสียงตบมือต้อนรับกีฬาหัน่อยครั
ปล่อยตัวแล้วคร บ ไปแล้วปล่อยตัวแล้ว
บ นะครับออกเลี้ยวซ้ายวิ่งขวาไว้นะครับ
เบอร์ให้กับท่านประธานชมรมวิ่งสวนหลวงรเก้าด้วย
ครั้งแรกของผู้แหลมจริงนะครับที่มาสวนหลวงรเก้า แล้วก็มาถึงก็วิ่งเลย โอ้มันสุดยอดจริงครับ ชอบมากเลยอากาศดีมาก
ที่นี่ อ๋อ
ผู้ชี้ชวน ลุงกับป้า
ตอนนี้พอดี สัปดาห์ที่แล้วฝนตกตลอดครับเพราะฉะนั้นจะเขียวต้นไม้จะเขียว
ครับ
สวยงามครับ
ฉ่ำมากครับ วันนี้
ตรงนี้สุดยอดนะ
สบาย
สุดยอด
สวัสดีครับพี่ <laughs> นักวิ่งนี่วิ่งเร็วมากครับ ตายแล้วจะถึงไหมเนี่ย สองกิโลแล้วครับ จุดสองกิโลแล้ว สวยดีครับไม่มีรถเลยชอบมากที่นี่โอ้ สวยมากครับ เป็นครั้งแรกจริงๆ ที่ได้มาที่นี่ สวยมากๆครับ แล้ววันนี้ไม่มีแดดเลย สบายมากนี่ต้องเป็นฝาแฝดแน่ๆเลย เท่ากันเลยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
เหมือนเหมือนกันเลยเป็นฝาแฝด
แผน
เออโห ดีใจยังเลย ดีครับเขา แล้วก็เลือกที่จะออกกำลังกายด้วยการวิ่งน่ารักมากครับฝาแฝดคู่นี้ ให้น้ำนะครับที่ สองจุดห้า กิโล รับน้ำครับรับน้ำ ดูครับ เราเพิ่งสามเอง นี่ นักวิ่งอาชีพ เร็วมากครับ <laughs> กองเชียร์ สวยดีครับตรงเนี้ย สวยมาก เพิ่งเคยเห็นเนี่ย ครับ ช่วงมีดอกไม้ที่เขาจัดคงสวยมากครับ มาครึ่งทางแล้วครับ นี่คือจุดให้น้ำ ที่ห้ากิโล
น้ำทานได้สอง
โอ้ นี่ไงครับ แลนด์มาร์ค สวยมาก <laughs> นี่เป็น จุด จุด checkpoint ของเขา ครับ โอ้ สวยจังเลย พอแล้วครับ ชีวิตหนึ่งได้มาวิ่ง ที่ สวนหลวง พระรามเก้าดีใจมากครับ เป็นอุโมงค์ต้นไม้เลย สวยดีครับร่มรื่นมาก
เดี๋ยวละ
ขาแรง
ค่ะ
ไอ้นายอยู่ไหนเนี่ย
ไปหน้าแล้วค่ะ
เหรอ
ค่ะ
โอ้ บอกให้รอกันด้วย ทิ้งเลยอ่ะ ทิ้งพี่ลูกเสือได้ไงเนี่ย
อ๋อย แล้วพี่ลูกเสือก็จะทิ้งหนูทีเนี้ย
โอเคไปตามเพื่อนก่อน เจอหัวหน้าแก๊ง
ครู
นะครับ
เราจะไปด้วยกัน
หัวหน้าแก๊งวนโอเค อย่างนี้ไปฟูลมาราธอนได้สบายมากไม่น่าวิ่งดีมากครับ
เหรอคะ
วิ่งอยู่ ประมาณ เพจหกเพจเจ็ดนะครับ เฉลี่ยดีมาก ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวเราจะเข้าเส้นด้วยกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยายพัง สุดยอดครับ
ครับ
ค่ะก็ยินดีต้อนรับนักวิ่งทุกท่านกลับเข้าสู่เส้นชัยนะคะ
ยินดีต้อนรับครับเดินเข้ามาครับเลี้ยวขวาเลยนะครับเลี้ยวขวาครับรับของที่ลึกจากทางชมรมก่อนนะครับ
หนึ่งชั่วโมงเจ็ดนาทีครับ
ครับสังเกตนะพี่แมวพี่แม่
เออเออเออ
ครับท่านผู้ใดที่
เยี่ยม
ทำกุญแจ
หนึ่งชั่วโมงแปดนาทีหน้าหันมา
รถยนต์ตกไว้นะครับที่ห้อโตโยต้านะครับนะครับเชิญมารับกับ
เยี่ยมมากสถิติใหม่นะเนี่ย หนึ่งชั่วโมงแปดนาทีเก่งมาก
ที่บัญชาที่
บ้านนอกอุบลเราสามารถครับ
ที่เต็นท์เครื่องเสียงด้วยนะครับนะครับ
ให้ดู นี่เข้ามาจริงๆแล้ว อ่าชั่วโมงไม่ถึงห้านาทีด้วยเพราะไงเพราะเราวิ่งหลังไง
อ๋อ
ใช่ไหมวิ่งหลังเขานี่สถิติใหม่ของ
ฮัลโหลพอเหรอ
ของเจนาเขานะเว้ยเนี่ยไม่ธรรมดาโอ้เธอดูแล้วคนวิ่งคือคะอ่ะ
เฮ้ยถึงหรือยัง อ้าวนี่ไงถึงแล้ว แกอยู่ไหนอยู่อยู่ตรงตรง เต็นท์ได้ไหมเต็นท์แกอยู่ไหนแกอยู่ไหน
ไปเอาเสื้อยัง
อ๋อเดินมารับของโอเค
อ่า ไอ้นี่ทำไมเรามัวแต่โม้กันไงเราไม่เลยไม่เห็นมันเมื่อกี้นี่เอง
เออเราไม่เห็นมันเห็นไหมมันถึงแล้ว
งานวิ่งเนี่ยนะครับก็เขาจะมีของกินของเลี้ยงอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยสนุกคึกคักมาก สบายแล้ว
อยู่กับพี่แหลมเนี่ย
ฉันให้เวลาเธอนะ สองปี เอาให้ได้ชีวิตนี้ต้องวิ่งฟูลมาราธอนให้ได้ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า ได้
โอ้สี่สอง
เชื่อกูแหลมได้ไปเรื่อยๆเขาให้เวลาห้าชั่วโมงสบายอยู่แล้ว อ๋อไอติม วิ่งเข้าวิ่งเข้า
ครับเช้าเช้า
วิ่งเข้าเส้นมาแล้วลุงกับป้ามาแล้วไอ้วิ่งเป็นเพื่อนไป
ต้อนรับนักกีฬานะครับชิดขวาไว้นะครับชิดขวาไว้เลยครับ
ขวานะขวา เฮ้ยจับมือสิเรา ขวาเออเข้าไปแล้วเยี่ยมมาก
เยี่ยมเลยครับครับเข้ามาชิดขวาเลยครับ ครับ ขอต้อนรับนักกีฬา
นี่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 ดูพี่นา
อันนี้อันนี้เบาๆ
นี่เบาๆนะครับนี่แลคตาซอย
อันนี้เบาๆนะเมื่อกี้เห็นไอติมไปแล้วไอติมใช่ไหมไอติมไปแล้ว
และนี่คุณแหลมไอติมเสร็จ ซัดมอคคาน่ามาเสร็จแล้วอะไรวะโอ้โหมีสปอนเซอร์มีข้าว
เอา มีข้าวข้าว เมื่อกี้มีข้าวขาหมูอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดเฮีย ข้าวข้าวเหนียวหมูไว้ก๋วยเตี๋ยวหลอด เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้วนเธออดอ้วนเธอดู
พะโล้พะโล้ ของกินเพียบ
แถมมีข้าวต่างหากแลคตาซอยโอ้โหเพียบ
นี่นี่นี่
นี่
เตี๋ยวหลอดก๋วยเตี๋ยวหลอด
ดีดีดีก๋วยเตี๋ยวหลอดฉันพาไปดูเธออดเธออด ดูของกินเด็ก โหอย่างมัน สุดยอดจริงดูประกบได้อะไรมา
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
<laughs> อด แล้วฉันก็มาที่นี่ครั้งแรกเลยดูเดี๋ยวประกบกินโอ้ต้องอร่อยมาก นี่นี่นี่
นี่นี่ดูสาวอุบลเข้ามา
นี่นี่นี่ ซัดแตงโมกันไป อิ่มหนำสำราญดูเธอดูคิวดิ โหมสุดยอดคนเยอะมาก
คนเยอะมากคนเยอะมาก
อ่ะ เดิม
โอ้โหเพียบ
ให้กับความสำเร็จ
ภารกิจลุล่วง
เฉลี่ยแล้วเราเนี่ยไม่ไม่มีใครเกินชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะครับ สถิติใหม่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะแม่นาเนี่ย มาชั่วโมง ห้านาทีครับ เจ๋งเป้ง เจอกันครบเซตนี้วันไหนดี ยี่สิบ กันยา วันนั่นแหละ อ่า ที่ที่อุบล ที่อุบล ที่อุบล อ่ะ รับปากรับปาก
อ๋อนี่เขามาเยี่ยมเราได้นะ
เออ โอเค อ๋อ เตรียมพร้อม เย้
สปอนเซอร์ด้วยนะโอ